พี่น้องคะมาเบิ่งนะคะ นี่ค่ะเห็ดนะคะเห็ด You see that? นี่ค่ะเห็ดนะคะมื้อนี้มาเบิ่งเห็ดนะพี่น้องค่ะ เขาป่าดงพงพี่ วันนี้เราจะมาดูเห็ดกันนะคะ มองนี่เป็นป่า เขาพาหมามาเดินนะคะ มีอยู่ในป่า เย้พูนพี่น้อง มาเบิงมาเบิงมาเบิงเห็ดนะคะนี่ เห็นปะคะ โอ้ยดอกบักไงหนึ่งพุ่นพี่ที่ค่ะเห็ดเห็นปะคะ <laughs> พี่น้องก่อยมักไรเดี๋ยวไทยก็เอาบ่ต้องเก็บนะคะ มันเป็นเห็ดเพิงนะคะ เป็นเห็ดเพิงนาย see that พี่น้องนี่ ถ้าเป็นปลาพุ่นสิเก็บปลาชายทะเล พี่น้องจ้าเบิ่งเด้อพี่พี่น้องจ้าพุ่นแบบไกลๆเลยนะคะซูมแบบไกลๆเลยนะคะพุ่นค่ะโอ้โหพี่ค่ะขอบอกก่อนนะคะว่าเป็นเห็ดที่บ่ฮู้จักชื่อนะคะ กินไม่ได้นะคะ เห็ดจะกินได้ก็มีแต่ว่าเพิ่นบ่อนุญาตให้เก็บก็คือกินบ่เก็บนะคะโอ้ยหลายแฮงมาไม่เสียเที่ยวโอ้โหพี่น้องเบิ่งเด้อเดี๋ยวข่อยสิเจ้าเบิ่งเห็ดนะคะเห็ดหยังบ่ฮู้นะคะ แต่มาถ่ายให้ดูพูนนะพี่น้องพูนโอ้ยดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆดอกใหญ่ๆเลยนะคะ โอ้ยตื่นเต้น มาไม่เสียเที่ยว See anywhere else? พี่น้องนี่คล้ายๆเห็ดนาแลนะคะโอ้นะคะ พี่ เห็นไหมคะพี่นี่นี่พี่น้องเห็นไหมคะพูนย้อนสอนย้อนแสงโอ้ตื่นเต้นเที่ยวป่าก็มีความสุข พี่พี่น้องเห็นไหมคะนี่ค่ะเห็ดนะคะ เห็นไหมคะโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ค่ะเห็ดเห็นไหมพี่ค่ะเป๊ะโอ้โหพุ่นเห็นไหมคะพุ่นน่ะเห็ดวันนี้เห็ดอย่างเดียวนะ Yeah, see that? Yeah, I know. พี่ We go direct there, yeah. พี่น้องเจ้าว่าเคยเห็นนี่ พี่ เห็นบ่คะ มันคล้ายๆกับเห็ดขอนบ้านเฮานะคะ แต่บ่บ่มี บอกก่อนเด้อค่ะ ว่าเบิ่งในคลิปนี้ บ่แนะนำให้ ถ้าสิไปเก็บก็ต้องดูให้ดีๆนะคะ Go up there. ม่วน โอ้คนหลายขนาดพี่น้อง โอ้ป่าดอกไม้ พากันย่างป่า เห็นไหมคะป่านะคะ เป็นป่าที่คนเขามาเดิน ออกกำลังกายพาหมามา ย่างขี่ม้านะคะ ป่านี่เห็ดจะหลายนะคะ เห็ดจะเยอะ เดี๋ยวเบิ่งก่อน ว่ามีว่ามีหม่องใดเนี่ย ครอบครัว See that around here build a lot. เอาหม่องนี้คือแห้งแท้พี่น้อง แห้งแห้งนะ นี่ เล็กๆ เอา คือบ่เห็น It's too dry. You see that? อ่า พี่พี่น้องพี่พี่ อ๋อ พี่น้องจ้ะ เห็ดนะคะ นี่ค่ะสองดอกเลยนะคะ นี่ค่ะ เห็ดนะคะ นี่ โอ้โหพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็นไหมคะ ดอกเยอะใหญ่ๆเลยนะคะนี่ค่ะ อืม มานี่เบิ่งเห็ดยาวๆไปเลยนะ ดูเห็ดยาวๆไปเลย เดี๋ยวเบิ่ง ฝั่งนี้ ย่าง Dad, see that night? Look, look. โอ้โหพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ เบิ่งแบบประทับใจไปเลยนะคะ พี่ พูดนะคะมะนาว แล้วก็นี่กำลังงามๆเลยพี่น้องดูสิ พูดนะ มาไม่เสียเที่ยวเลยนะคะพูน งามแห้ง แดน พี่ พี่น้องจ๋าพูนนะหมูเจ้าเบิ่งเด้อพูนดอกใหญ่ๆเลยนะคะ พี่ โอ้โห นี่นะคะ แต่ผู้เว้าไทยเบิ่งอย่างเดียวนะคะเพราะผู้เว้าป้านี่พระเนไทยคือให้มาเบิ่งนะคะเพิ่นบ่ให้เก็บนะคะเพราะแต่ก่อนมามันมันนะ you see that โอ้ยพี่น้องจ๋าพ่อนะพ่อนะเห็ด เห็ดพี่น้องมึงเด้อเพนี่นะคะเห็ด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 นะคะ โอ้โห สวยมากเลยอะเห็นบ่คะพูนพี่น้อง งามแฮงนะคะงามแฮงเพราะว่าตอนนี้มันเป็นป่าเห็ด โอ้ย พี่พูนนะเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งให้เบิ่งอยู่ในป่าอ่ะป่าหญ้าเลยนะคะ <laughs> You see it นายโอ้ยงามหลายงามหลายโพดโพบักม่วบักแตงโอ้ยงามแม่งพูดนะพี่น้องเห็ดเดี๋ยวก่อนเด้อเดี๋ยวเขาจะย่างเหยียบเห็ด ดอกสวยมากเลยอะงามขนาดนี้พี่น้องมึงนะอุ้ยอีกแล้วขอโทษนะคะ พี่พูดนะมันนี่มาคุมขนาดเลยมันนั้นมาแห้งแห้งพี่น้องแห้งหลายแบบว่าเห็ดมันบ่เกิดนะคะ เดี๋ยวก่อนสายตาต้องดีคิดว่าบ้านเฮาบ่สมัยก่อนเก็บเห็ดเมื่อก่อนไปเมืองไทยก็ไปเก็บเห็ดนะคะ You see anything นายพี่พูนนะพวกเจ้าเห็นบ่อืมงามแห้งนะคะ ดูเพื่อความสวยงามเนาะเพราะเพิ่นไม่ให้เก็บ เราก็ไม่ต้องเก็บบ่ผู้เว้าบ่บ่กินนะคะ ผู้เว้าบ่มากินเห็ดป่าปานใดถ้าเห็ดบ้านเฮาอาจสิกินอยู่เห็ดอยู่นี่บ่เมื่อก่อนเคยกินอยู่ไปพูดไปเก็บไกลๆตอนนี้บ่นะคะ โอ้โหดอกนี้สวยมากเลยโอ้ยพี่น้องเบิ่งนะงามแม่งขนาดนะคะนี่พูดนะโอ้ยสวยมากเลยให้ถ่ายเบิ่งใกล้ๆเลยนะคะนี่มันจะเป็นแมงกินนะคะนี่แมงกิน เห็นไหมคะสวยมาก นี่ เห็นไหมคะเดี๋ยวก่อนก้มหน้าก้มหลังอยู่นี่ล่ะอยู่นี่มัดมือก็ได้ว่าแต่อยู่กับเห็ดงามบ่คะพูน Now you see it. นี่พี่น้อง โอ้ดอกใหญ่แห้งนะคะนี่ เห็นไหมคะเถาแล้วนะคะเถาแล้ว เถาแล้วนะคะเห็ด แต่เราก็เดินดูต่อไป ชมนะคะ ชมทุ่งชมทุ่ง ป่าป่าหูโขกเลยพี่น้อง ป่าหกแห้งนะคะ แต่ว่าเห็ดมันกำลังมานะคะ เห็ดกำลังเกิดเนาะ คอยได้กินเห็ดเด้นี่ได้กลิ่นเห็ด มันจะหอมหอมนะคะ You see it นาย อุบอุบอุบ แหว นี่ พี่น้องจ้าเบิ่งเด้อ เห็นบ่คะมี ถ่ายให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เห็ดค่ะ พูดแล้ว อืมเห็นบ่ นี่นะคะ มันเป็นเห็ด ช่วงนี้นาเห็ดนะคะ หลายๆพี่น้อง Here we go. You know, normally they go upstairs a lot this side.
You stop in here.
No.
Take photograph as well.
Take already. นี่พี่น้องจ้ะ ดูนะคะ นี่ค่ะนี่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  สวยมากเลยนะคะ ว่าตอนนี้มันสิเป็นสีใบไม้ครับมัน เห็ดมันจะสีคล้ายๆกันนี่คือเห็ดเผิ่ง เบิ่งบ่ดีตาลาย บ่พี่น้อง จะดูแบบ เอ้าตรงนี้คือบ่มี นี่เห็นบ่คะ มันจะเป็นสีคล้ายๆกันแต่ว่า เบิ่งคลิปข่อยเด้อ ถ้าหมู่เจ้าสิไปเก็บเห็ดป่า เอาหนังสือไปอ่านให้มันแน่ก่อนเด้อแน่ใจก่อนนะคะค่อยเก็บ เพราะพวกไทยเบิ่งซื่อๆนะคะเพราะเราไม่ บ่สันทัดเรื่องเห็ดอยู่นี่นะคะ เห็ดป่าข่อยบ่สันทัดดอกพี่น้อง อืม ให้ดูเฉยๆนะคะ <laughs> พี่ พี่น้อง มึงเด้อ You see the night พี่น้องจ๋าพี่ คุณน่ะเห็นไหมคะ เห็นดูใกล้ๆเลยนะคะ กระของไม่ล่มพวกลงนี่คือสิคักเนาะ นะพูดนะพี่น้อง นี่เห็นไหมคะ เห็ดนะคะ ได้ไทยปีละเทื่อเท่านั้นเพราะมันออกปีละครั้งเนาะ พูดนะคะ พี่น้องจ๋าเว้ยคักแน่คักแน่ พี่ พี่น้องเมืองด้า พูดนะ หลายแห้งนะคะหลายแห้ง เพไม่ได้ดอกง่ายๆโอ้ โอ้ยตื่นเต้นหลาย เห็นไหมคะท่าน เห็นไหมคะท่าน อย่าถามข่อยเด้อว่าเฮ็ดอีหยังเพราะข่อยอ่านบ่ออก พี่นะคะ พูนนะพี่น้อง พูน โอ้ยนาย a lot here see that พี่ พูนพูน มันจะเป็นปลานะคะ See that here a lot look look โอ้ยปวดหลังเอา See there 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 look โอ้โหพี่น้องเห็ด เห็ดนะคะเห็ด ปูน อ๋อแย่ โอ้โหนี่พอแล้วเห็ดนี่ อยู่ป่าทั้งพุ่น ฮะ This one you can I don't know I'm not sure but in King's Lynn we pick them. That one in King's Lynn we pick pick them up yeah. โอ้หลายแห้งนะคะ โอ้พี่น้อง โอ้ plenty there หลายแห้งพี่น้อง อืม คุณพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่ง Yeah look โอ้ หลายแห้งนะ นี่นะคะ เห็ด เห็ดเอาเห็ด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  พูดเลยเห็ดโอ้ a lost night. Look, we don't know about the mushroom. Oh, there, see that plenty there. Huh. Oop. พี่ เดี๋ยวหยุดคลิปนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อนะคะ มาพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดี